สำหรับเสาร์แรกของปีนี้นะคะ ไปดู
เออ
เรื่องยักษ์ใหญ่กันเลยนะคะ ยักษ์ใหญ่ของทางฝั่งตะวันตกอย่างสหรัฐกับทางยักษ์ใหญ่ของทางเอเชียก็คือจีน
เด็ก จีน ค่ะ
ในเวทีของอาเซียนค่ะ ปีนี้สหรัฐมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีด้วยนะคะอาจารย์คิดว่าจะ
อืม
ทำให้บทบาทของสหรัฐกับจีนในอาเซียนนี่แตกต่างหรือว่าเหมือนเดิมคะอาจารย์
อเมริกาไม่เคยเปลี่ยนนโยบายความมั่นคง
อืมฮึใช่ค่ะอาจารย์
ค่ะ
นะครับแต่เปลี่ยนวิธีการ
อืมค่ะ
แค่นั้นเองนะครับ แล้วนโยบายต่างประเทศก็จะหนุนความมั่นคง ของอเมริกา ซึ่งความมั่นคงนี้เราอย่ามองแค่ว่าเป็นทหารนะครับ มันหมายถึงเงิน หมายถึงผลประโยชน์
ค่ะ
ล้วนๆหมายถึงทรัพยากร นะครับ อเมริกาจะมีเลือกตั้งมันก็อยู่กันแค่สองพรรคนะไม่มีพรรคที่สาม นะผมว่าจะไปตั้งพรรคคอมมิวนิสต์แห่งอเมริกาอยู่เนี่ย
<laughs>
เขาจะยอมไหม
คิดว่าไม่นะคะอาจารย์
เขาไม่มีทางยอมเด็ดขาด
นะอ้าวไหนบอกว่าโลกเสรี
ไม่มีทาง
คิดว่าน่าจะสกัดตั้งแต่ถูกขอวีซ่าแล้วค่ะอาจารย์
<laughs> เห็นไหม ก็ทุกอย่างสมมุติทั้งนั้นนะฮะในเรื่องของ การที่จะอ้างเหตุผลนั้นเหตุผลนี้ในโลกนี้ อย่างปีที่แล้ว พม่าก็ได้กลายเป็นที่หนึ่งของโลก
ค่ะ
ในแง่การปลูกฝิ่น
อืมค่ะ
เพราะว่าอยู่ๆอัฟกานิสถานโดยตาลิบันก็ไม่ปลูก <laughs> เห็นไหมนั่งอยู่เฉยๆก็เป็นที่หนึ่งของโลกได้ โลกเนี้ยไม่ต้องไปวิงวอนขอใครจริงไหม
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าคนที่เขาเคยเป็นที่หนึ่งเขาหยุด คนที่สองก็เลื่อนขึ้นมาโดยอัตโนมัติ นะครับ ก็นั่นแหละฮะโลกมันก็จะเปลี่ยนไปเยี่ยงนั้นแล้วก็อาเซียนก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า เมื่ออาเซียนถ้าไม่เหมือนเดิมแล้วยิ่งไม่เป็นตัวของตัวเองสักที คือที่ผมใช้คำว่าสักทีเนี่ยเพราะอาเซียนไม่เคยเป็นตัวของตัวเอง
ทั้งที่มีสโลแกนนะ Unity in the Diversity นะอาจารย์
ก็นั่นแหละถ้างั้นผมก็เดี๋ยวผมตั้งให้ผมก็ให้สโลแกนได้จริงไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนมันก็เหมือนคำขวัญวันเด็กนี่แหละ
อ่าฮะค่ะ
นะครับอาเซียน summit ก็มีคำขวัญ <laughs> ทุกปีเหมือนวันเด็กแห่งชาติเลย
ค่ะ
ก็นั่นแหละฮะมันก็ได้แต่คำพูดนะครับแต่ว่า
อืม
ถ้าจะให้พูดกันจริงๆก็คือคนเป็นเจ้าภาพหรือเป็นประธานอาเซียน ไม่อยากพูดเรื่องอะไรก็เขี่ยทิ้งได้
อืมค่ะ
<coughs> นั่นคืออาเซียนนะฮะ แต่ก็เขี่ยทิ้งไม่ได้ก็คือ superpower ที่เหนือกว่า นะครับเขาจะยอมให้เขี่ยหรือไม่ให้ไม่ยอมเท่านั้น นะฮะมันก็เกิดขึ้นหลายกรณี จริงๆอาเซียนไม่เหมือนเดิม ตั้งแต่ปี 1995 แล้วนะฮะ
ค่ะ
สาเหตุที่ไม่เหมือนเดิมก็เพราะว่าเวียดนามเข้ามา
อืมค่ะ
จริงๆเราตั้งอาเซียนเพราะเราไม่ต้องการเป็นคอมมิวนิสต์
ค่ะ
จริงไหม
ใช่ค่ะอืม
เอ้าทำไมไม่ตอบว่าไม่จริงบ้างนะจะได้เถียงกัน
ก็มันจริงนะคะอาจารย์ก็ตอนที่ตั้งอาเซียนในปี 2510 หรือ 1967 เนี่ยก็5ประเทศที่มารวมมาประชุมกันที่กรุงเทพเนี่ยเขาก็ตอนนั้นเนี่ยมันเรื่องของภัยคุกคามจากคอมมิวนิสต์ก็เลยตั้งสมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ขึ้นมาแทนซีโต้อาจารย์ค่ะ
นั่นน่ะสิแล้วทำไมต้องบอกว่าภัยคุกคามจากคอมมิวนิสต์ ไม่บอกว่าภัยคุกคามจากทุนนิยมมัน
นั่นน่ะสิคะอืม
เห็นไหม ที่เรายุ่งเหยิงทุกวันนี้ที่ประเทศไทยอ่อนแอทุกวันนี้เนี่ยมองในมุมกลับได้นะ
ค่ะ
อืมค่ะอาจารย์
ภัยคุกคามของทุนนิยม
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอะไรเกษตรเชิงประณีตก็กลายเป็นเชิงเดี่ยวหมดทั้งประเทศ
อืม
นะครับเยาวชนคนหนุ่มสาวที่เคยอยู่กับพ่อแม่ในหมู่บ้านที่อบอุ่น
ค่ะ
นะครับก็ต้องมาอยู่ในโรงงาน เย็บผ้าทอผ้าเป็นฉันทนา นะครับ ทำให้ไอ้หนุ่มร้องเพลงจุดไฟ ใส่ก่อนจะเข้ามุ้งนอน
จุดไฟใส่กลอนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงดวงหน้า
เห็นไหมถ้าใครอยากรู้ว่าจดหมายเป็นยังไงเนี่ยต้องร้องเพลงนี้นะ
เออ
ยุคนั้นจดหมายเยอะเลยเนี่ยผมก็เลยเกิดไอเดียนะ
ค่ะ
ว่าจะเอาการสื่อสารจากเพลงนี่แหละ
อืม
แต่ละยุคแต่ละยุคเห็นไหม เคยฟังจดหมายเป็นหมันใช่ไหม
ไม่เคยค่ะอาจารย์ดังร้องจ
ขนาดจดหมายยังเป็นหมันได้เนี่ยใครไปตอน เห็นไหมครับทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะจดหมาย มีแต่ไลน์นะ
ำมีแต่อีเมล
มีแต่ไลน์มีแต่แชทมีแต่ไลฟ์สดแล้วเรียบร้อยนะฮะ
เออ
เห็นไหมมัน
อีเมลไลน์ส่งไลน์กันค่ะ
รูดปื๊ดรูดปื๊ด
<laughs>
หรือถ้าเลือกเงินก็รูดปื๊ดรูดปื๊ดนะ
ไม่หลุดแล้วตอนนี้อาจารย์ค่ะไปไหนเขาก็บอกไม่รับเงินสดเป็นโอนเงินบ้าง
โอนเงินค่ะ
โอนเงินแล้ว ไม่ต้องรูดนะ
QR code บ้าง ค่ะ
ไม่มีบัตรให้รูดเลยใช่ไหมฮะก็คือสแกนอย่างเดียวเห็นไหม
เออเห็นไหม
วิธีการจ่ายเงินมันก็เปลี่ยนไปนะ
เปลี่ยนไปละค่ะ
ทุกวันนี้ส่งเงินทางไปรษณีย์มีไหม
โอ้ยส่งธนาณัตินี่ ผมไม่แน่ใจนะคะอาจารย์
นั่นเห็นไหม โทรเลขก็ไม่มีเลย
โทรเลขนี่หายไปนานแล้วนะคะ
อ่าโทรเลขหายไปแล้วค่ะ
ตะแลดแก๊ป
ไม่มีเลย
อืม
เห็นไหมครับเนี่ยพอโลกมันเปลี่ยนไปนะฮะก็ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปด้วยเสมอแต่สำคัญที่สุดก็คือ โครงสร้างของแต่ละประเทศ นะครับที่ถูกสร้างขึ้นโดยมหาอำนาจ
ค่ะ
หรือถูกทำลายโดยมหาอำนาจเท่านั้นเอง นะครับที่ผมบอกว่าเวียดนามเข้ามานั่นคือจุดเปลี่ยนของอาเซียน ก็เพราะว่ามหาอำนาจเขาบอกว่าไม่น่ากลัว
ค่ะไม่น่ากลัวอีกต่อไปแล้วเอาเข้ามาได้อืม
ไม่น่ากลัวแล้วแสดงว่าคอมมิวนิสต์ไม่ใช่ภัยคุกคาม
อ่า
<laughs> จริงไหมครับไม่เห็นน่ากลัวเลย
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็ในขณะที่จีนก็ยังถูกมองว่าเป็น ขี้โลกอยู่ นะฮะยังเป็นเปี้ยเป็นง่อยเป็นอะไรอยู่เนี่ยนะครับ
อืม
แต่ทุกวันนี้จีนกลับกลายเป็น เผด็จการรายใหญ่ที่สุดของโลกแล้ว
อืมค่ะ
เห็นไหม แล้วถ้าเรามองอีกแบบหนึ่งนะ ถ้าเป็นเผด็จการนะอเมริกามีอยู่แค่สองพรรคก็เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมา ก็เผด็จการโดยสองพรรคนี้เท่านั้นไหม
ค่ะ
ทำไมไม่เอาพรรคที่สามบ้างเดี๋ยวไปตั้งให้
เดี๋ยวขอวีซ่าก่อนค่ะอาจารย์
พรรค <laughs> นั่นน่ะสิเอาแค่เราคิดแค่นี้เนี่ยวีซ่าก็ไม่ผ่านแล้ว
ค่ะ
เห็นไหมครับนี่แหละโลกที่เป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาเซียนกำลังท้าทายอยู่ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา
ค่ะ
แล้วถ้าอาเซียนไม่เริ่มคิดตั้งแต่ที่ผม พูดเรื่องปฏิรูปเนี่ย อาเซียนก็จะเป็นง่อยเหมือนเดิม นะครับไปเบรกสักครู่ครับเชิญ
ค่ะเราจะพักกันสักครู่นะคะอาจารย์
เรามาเรื่องอาเซียนต่อ
เอาละต่อกันเลยค่ะค่ะ
อย่างจีนทุกวันนี้ก็ถ้าจะมองในแง่
อ่า
ของทฤษฎีนะเพียวๆเนี่ย ทุกวันนี้จีนก็ไม่ใช่สังคมนิยม
ค่ะ
นะครับเวียดนามก็ไม่ใช่ นะครับ อเมริกาเป็นประชาธิปไตยเสรีประชาธิปไตยไหมก็ไม่ใช่ นะครับเพราะว่าพรรคที่สามตั้งไม่ได้อย่างที่ผมบอก นะครับ คือคุณสมัครอิสระได้แต่ถ้าคุณจะตั้งพรรคที่เขาไม่อนุญาต ก็ไม่ได้ นะครับ แล้วผมเคยพูดก็คือว่าประเทศไหนซึ่งรังเกียจคอมมิวนิสต์เนี่ยดูง่ายๆก็คือเป็นพรรคพวกของอเมริกาเดิม นะครับดูง่ายๆก็คือ มีกฎหมายว่าด้วยการ ต่อต้านการเป็นคอมมิวนิสต์ นะครับประเทศนั้นแหละ นะครับและประเทศไหนซึ่งมีกฎหมายว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติที่ตีวงกว้างๆ ก็คือตีทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันกระทบกระเทือนตัวเองเป็นความมั่นคงหมดก็จับได้หมด
มาเลเซียไงคะอาจารย์มีกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติค่ะ
<laughs> นะครับ นั่นแหละฮะก็คือนี่คือโลกยุคโบราณแต่ถ้าทุกวันนี้ถ้าประเทศไหนมีอันนี้นะ เป็นประเทศที่เป็นเผด็จการ นะครับเป็นประเทศที่เป็นเผด็จการ เพราะว่าอะไรคุณไม่เป็นประชาธิปไตย <laughs> คอมมิวนิสต์ไม่น่ากลัวอีกแล้วก็ต้องหาอย่างอื่นเข้ามาจริงไหม
ค่ะ
นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของหนี้นะครับเป็นหนี้เหมือนกันนี่นะ แต่ว่ามันมีหนี้ ที่ดีงามกับหนี้ไม่ดีงามมั้ง นะครับเพราะว่าอะไรถ้าใครเป็นหนี้จีนเนี่ยคือกับดัก จริงไหม
ค่ะ
เขาก็บอกว่าอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นหนี้ World Bank IMF นั่นคือหนี้ที่สร้างสรรค์แต่ก็คือลูกหนี้เหมือนกัน
ค่ะ
<laughs> อยู่ที่การใช้คำพูดอาจารย์เออ
เป็นหนี้ประชาธิปไตย หนี้เสรีนิยม
เออ
เห็นไหมฮะหรือแม้กระทั่ง การกำหนดกฎระเบียบกะเกณฑ์อะไรที่ทำให้ตัวเอง civilization นะต้องใช้คำนี้
อ่า ฮะ
นะครับมีอารยะเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่มีอารยะก็คือว่าเนี่ยที่ฉันมีมาตรการนั้นมาตรการนี้เนี่ยก็คือว่าสิทธิมนุษยชนนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็เอาเกณฑ์ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยไปกำหนดกะเกณฑ์และ ชี้วัดให้คนอื่น นะจริงๆนี่คือการสร้างระเบียบโลกนะ เพียงแต่ว่าเขาไม่ใช้คำว่าระเบียบโลกก็คือฉันสร้างของฉันขึ้นมาเพราะอะไร เพราะฉันมีอำนาจและอิทธิพล ในทางเศรษฐกิจ นะฮะ ที่ผมบอกว่านี่แหละไอ้ปิดไฟใส่ก่อนจะเข้ามุ้งนอนเนี่ย นะครับ ตัวเองก็ทำการเกษตรนะครับฉันทนาก็มารับใช้โรงงานทอผ้าสมัยก่อนอยู่แถวปทุมนั่นแหละเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
แต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะมีแต่โรงงานทำยางรถยนต์
อือฮึ
นะครับถ้ามันหายไปไหนหมดนะเป็นนวนิครเป็นอะไรไปหมดแล้ว นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าประเทศที่เขาอยากได้กางเกงยีนอยากได้เสื้อผ้าเนี่ยเขาไม่ให้สิทธิพิเศษทางการค้าแล้ว
ค่ะอ่า
ค่ะ
นะครับเห็นไหมครับมันก็คือเลือกที่จะให้ได้นั่นก็คือว่าใคร เอออห่อหมกกับฉันฉันก็ให้คนคนนั้น
อืม
นะครับ แล้วไอ้หนุ่มที่เขียนจดหมายเนี่ยก็ทำการเกษตรสมัยก่อนนี่ปลูกได้ทุกอย่างทอผ้าก็เป็นสมุนไพรก็มี นะครับทุกวันนี้ต้องไปหาหมอหมดเลย นะครับสมุนไพรก็ไม่เหลือแล้วการเกษตรก็ปลูกอยู่อย่างเดียวก็คือมันสำปะหลัง
อืมค่ะ
นะครับแล้วใครกำหนดราคามันสำปะหลังล่ะตระกูลที่ทำเรื่องน้ำตาลข้าวโพดมันสำปะหลังอาหารสัตว์ไปค้นดูเลยนะครับบอกลูกหลานไปเรียนรู้เลย
ค่ะ อืม
คือล็อกกี้เฟลเลอร์
เออค่ะ
นะครับไอ้เนี่ยไปนั่งประชุมในสหประชาชาติเลยนะครับแล้วกำหนดเรื่องการเกษตรเนี่ยแหละฮะองค์ FAO อะไรพวกนี้อิทธิพลของอเมริกาตั้งแต่สร้างขึ้นมาเลย
อืม แล้วก็ทำดีให้ทุนนะไปเรียนหนังสือล็อกกี้เฟลเลอร์
นะครับ นั่นแหละนั่นแหละให้ทุนการศึกษาไปเรียนเมืองนอกเมืองนา
อืม
นะครับแล้วก็ให้ทุนพัฒนาการเกษตรปลูกพืชวิจัยต่างๆพอวิจัยเสร็จสรรพปุ๊บ อเมริกาหรือยุโรปเอาไปจดสิทธิบัตรเรียบร้อย
ค่ะ นี่
<laughs> โอ้ยเราก็ดีใจนี่ผลงานของฉันนะ <laughs> กลับมาเป็นศาสตราจารย์ใหญ่โตมโหฬารเงินเดือน 15,000 นะครับ รอเงินแสนก็คือตอนไปอยู่อเมริกาเท่านั้น
ค่ะ
พอมาเป็นใหญ่เป็นโตในกระทรวงเงินเดือนมันน้อยก็เลยกินกระทรวงไปเลย
อืมค่ะ
<laughs> อร่อยมากนะ <laughs> เคี้ยวกับกรอบเลยนะฮะนี่แหละฮะนี่คือสังคมที่มันกำลังเกิดขึ้นนะครับ
นึกเห็นภาพเลยอาจารย์อืม
ถ้าเราตามไม่ทันแล้วก็ยังเป็นจิ้งหรีดอย่างที่ผมพูดบ่อยๆนั่นแหละ
ค่ะให้เขาปั่นอยู่เรื่อยแหละอ่ะ
คุณก็จะชนกันอยู่อย่างนี้แหละนะฮะแล้วลองมองมาที่อาเซียนเนี่ยก็เป็นจิ้งหรีด กี่ตัวละ10 ตัว จิ้งหรีด10 ตัวนะฮะกำลังมีตัวที่11ตัวที่11เนี่ยไม่มีปัญหาอะไร แม้แต่ตั้งสกุลเงินของตัวเองก็ยังไม่มี
ค่ะ
นะครับ จัดประชุมยังไม่ได้สาเหตุที่ไม่ได้เป็นสมาชิกสักทีก็คือว่าเงินไม่พอที่จะเป็นสมาชิก
ค่ะ
อืมค่ะ
<laughs> นี่คือสาเหตุสำคัญนะครับที่ผมพูดอย่างนี้ได้ก็เพราะว่ารายการเป็น ประธานอาเซียนเนี่ยมันต้องจัดประชุมปีละ200กว่าครั้ง นะครับไม่ใช่เฉพาะ summit นะฮะ summit 2 ครั้งแล้วประชุมกระทรวงนั้นกระทรวงนี้นะฮะเขาจะมี SOM ใช่ไหมฮะแล้ว SOM ก็คือ senior เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสจาก SOM ขึ้นมาก็จะเป็นระดับรัฐมนตรี นะครับ รัฐมนตรีจากรัฐมนตรีแล้วก็ที่ใหญ่กว่ารัฐมนตรีอื่นๆก็จะเป็นกระทรวงต่างประเทศ AMM อะไรพวกนี้นะฮะ ก็ค่อยมาถึงระดับผู้นำจากนั้นก็ยังมีคณะ committee นั้น committee นี้เยอะแยะมากมายไปหมดเนี่ยนะครับ ก็จริงๆแล้วถ้าผมมองไง ถ้าติมอร์ตะวันออกนะครับได้เป็นสมาชิกอาเซียนเนี่ย กิจกรรมท่องเที่ยวไม่ต้องทำอะไรนะฮะเนี่ยจัดประชุมทั้งปีเนี่ย นะครับคนก็เต็มแล้วนะครับเต็มประเทศนี้นะครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องมอง และสิ่งที่เราต้องมองไปมากกว่านั้นก็คือว่าเมื่อมหาอำนาจยังมองว่าอาเซียนทั้ง10ยังเป็นจิ้งหรีดอยู่ นั่นแหละมันก็คือว่าฉันจะปั่นอันไหนดี จริงไหม ฉันจะปั่นตัวไหนดี เพราะว่าอะไรคือถ้าท่านฟังซีรีส์ก่อนหน้านี้ก็จะรู้ว่าอาเซียนเนี่ยคือเป็นง่อย นะครับเป็นง่อยคือ9เสียงใหญ่กว่า1เสียง1 เสียงใหญ่กว่า9 เสียง
ค่ะ หนึ่งเสียงใหญ่กว่าเก้าเสียงค่ะ
<laughs> มันเป็นง่อยมันต้องปฏิรูปใหม่ก็ต้องบอกว่า9เสียงต้องใหญ่กว่า1เสียง
อ่าค่ะจริงก็ต้องเสียงข้างมาก
จริงไหม มันก็ต้องมีวิธีการใช่ก็คือเมื่อ9คนหรือ
อ่า
ถ้ามากกว่าเขาเห็นอย่างนั้นเนี่ยใครไม่เห็นด้วยก็เขี่ยตัวเองออกไปซะก็คืออยู่นิ่งๆ
ก็เนี่ยเขามี consensus นี่แหละก็เลยแบบอ่ะหนึ่งเสียงก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ต้องเอาแล้ว consensus ไม่มีประโยชน์นะฮะ
เออ อ่า
คือมาประชุมกันก็เปลืองเงินเปล่าๆใช่เปลืองเงินเปล่าๆนะฮะแล้วปิดถนนหนทางชาวบ้านก็จะเดินทางไปนั่นไปนี่ก็ลำบากอ้าวแล้วเอาของกินดีๆมาให้กินอีกนะไม่เคยสร้างประโยชน์ให้ประเทศชาติเลย
จริงๆด้วยอาจารย์ค่ะ อ๋อใช่ค่ะอาจารย์ต้องเป็นอย่างดีเลยโอ้โหแล้วยังของฝากอีกโอ้ยสวยหรูงดงาม
นั่นแหละ เนี่ย <laughs> ก็ลองนึกดูนะฮะเอาพอจะเพิ่มเงินให้ผู้อาวุโสจาก600เป็น700นี่คิดแล้วคิดอีก
คิด
<laughs> เห็นไหม ถ้ามองในแง่หนึ่งก็คือว่าสวัสดิภาพหรือสวัสดิการของคนในประเทศเนี่ยมันเป็นรองหน้าตาของการเป็นผู้นำนะครับนี่แหละโลกที่เป็นจริงพอเราเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยแทนที่เราจะไปมองอย่างอื่นเราต้องมองกลับมาที่เราแหละ
อืม
ที่ผมเริ่มต้นก่อนอื่นเลยก็คือว่าอเมริกาเนี่ย นะครับไม่เคยเปลี่ยนนโยบายความมั่นคง
อืมฮึค่ะ
ค่ะ
นะครับความมั่นคงของอเมริกาก็คือไม่มีใครมาท้าทายฉัน นะครับไม่ได้ต้านอะไรนะครับก็คือถ้าใครท้าทายฉันฉันต้านอันนั้นแหละ
เออฮะ
นี่คืออเมริกานะครับแล้วก็จะหาเหตุผลว่าฉันจะต้านยังไง
อ่าค่ะ
แล้วก็เนี่ยแหละครับป่วนไปทั่วก็เพราะว่าจีน
อืม
ไม่ใช่ขี้โลกเหมือนเดิม นะครับจีนไม่ใช่ขี้โลกเหมือนเดิมนะครับแล้วจีนก็อดทนนะกว่าเขาจะขึ้นมาบางคน
อ่า ค่ะ
ฟังผมพูดเรื่องจีนแล้วอาจจะเสนียดหูนะครับ
อ่า
ค่ะ
บอกว่าอาจารย์ก็เอียงอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้ผมให้ข้อมูลนะครับ
ค่ะ
ท่านตัดสินเองว่าเอียงก็คือท่านนั่นแหละเอียง นะผมไม่ได้ตัดสินใครว่าเอียงหรือไม่เอียงแต่ผมให้ข้อมูล
อาจารย์คะดิฉันไปอ่าน article หนึ่งอะนะแล้วก็ไม่ได้เอียงนะเขาพูดถึงว่าสีจิ้นผิงเนี่ยก็
ครับ
apply นะ philosophy ของขงจื้อเนี่ยนะคะซึ่งก็บอกว่าเวลาทำธุรกิจอะไรนะคะเขาทำธุรกิจก็จะแบบว่าต้องคิดถึงว่าตัวเองได้แล้วก็อีกด้านหนึ่ง
ครับ
customer เขาต้องได้ด้วยก็คือมันจะต้องมีคำว่า benevolent benevolent ก็คือมีคุณภาพจิตใจที่คิดถึงคนอื่นด้วยเหล่านี้ในการทำธุรกิจไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะคะอาจารย์แบบนั้นนะคะค่ะ
คือ อันนี้มันก็เป็นคำพูดอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับก็คือไม่มีใครพูดให้ตัวเองดูแล้วไม่หล่อ นะครับ
แต่ไงก็ดีไหมล่ะอาจารย์
ก็คือต้องทำให้ตัวเองหล่อแต่ไม่มีใครให้คนอื่นแล้วตัวเองไม่ได้แน่นอน
ค่ะ
นะครับ แต่สาเหตุที่ให้เนี่ยก็เพราะว่าอยากได้ จริงไหม
อ่ะ
สาเหตุที่ให้ก็เพราะว่าอยากได้ถ้านึกไม่ออกผมบอกเลยรถไฟในลาว ลาวไม่ได้ออกเงินแม้แต่หยวนเดียวนะครับ ทุนจีนทั้งหมดแรงงานจีนทั้งหมดเทคโนโลยีจีนทั้งหมดแต่เราก็มองว่าตัวเองได้
อืมค่ะ
จริงไหมเพราะว่าได้เป็นแลนด์ลิงก์แล้ว
อืม
แต่ถามว่ารถไฟนั้นเป็นของเราไหม ก็ไม่ใช่เพราะยังบริหารด้วยจีน นะครับพนักงานเสิร์ฟต้องพูดจีนได้ทุกคน นะคนขับรถคนควบคุมสัญญาณไฟอาณาสัญญาณต้องเป็นภาษาจีนก่อน นะครับแล้วทุกวันนี้ 70% ก็ถือหุ้นโดยจีนทั้งหมดจริงๆก็คือ100นั่นแหละ นะครับแล้วอยากจะได้ตรงไหนของเส้นทางรถไฟเพื่อพัฒนาพื้นที่ก็ได้เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับคือให้ก่อนแล้วได้เยอะแล้วยาว นะฮะไม่ใช่ยาวเฉพาะรางรถไฟนะฮะยาวระยะเวลาอีกต่างหาก นั่นคือสิ่งที่ได้ นะครับแล้วสีจิ้นผิงไม่ได้อยู่ๆเกิดมาแล้วฉลาดเลยนะครับ เขาก็ต้องเรียนรู้แล้วเขาก็เรียนรู้ด้วยว่าเขาจะใช้การทูตแบบไหน นะครับไม่มีใครสละให้ตัวเองเป็นเบี้ยง่อยใครหรอกครับก็คือเมื่อให้อย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยฉันก็ต้องได้และได้ต้องไม่ใช่สร้างศัตรู นะครับแต่โลกตะวันตกเนี่ยสร้างศัตรูนะ
อืมค่ะอาจารย์อืม
เห็นไหมฮะเนี่ยยิงกันอยู่ทุกวันเนี่ย
เออ
ลงขันกันซื้ออะไร <laughs> ซื้อจรวดไปให้ยูเครน
เออ
1,000 ลูกโอ้อเมริกานั่งตบมือเนี่ยยิงกันต่อไปเรื่อย
ขายอาวุธได้ด้วยอาใช่
<laughs> นะครับ เห็นไหม ผมว่าสงครามโลกครั้งที่สามมันก็จะเกิดที่ยุโรปนั่นแหละมันไม่ได้เกิดที่ไหน
อืมค่ะ
นะครับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็เกิดอยู่ที่นั่นนะครับก็คือถล่มกันไปถล่มกันมาตอนนี้มันกลายเป็นว่าฉันก็เจ๋งเหมือนกันนี่แหละพวกเจ๋งทั้งหลายเนี่ยนะ
ค่ะ
มันคือมันผันนะฮะเจ๋งกลายเป็นเจ๊ง
ค่ะ
เจ๊งทั้งมวลเลยนะครับยุโรปเนี่ยก็จะเป็นเบี้ยเป็นง่อยลงเรื่อยๆนะครับต่อไปมันก็จะเหลือ อเมริกากับเอเชีย นะครับและอเมริกากับเอเชียในที่นี้ก็คือจีนกับสหรัฐ นะฮะจีนกับสหรัฐพอเป็นเรื่องนี้แล้วนั่นแหละ เราที่เป็นอาเซียนนะครับเราจะแกร่งขึ้นหรือเราจะ อ่อนแอลงหรือยังคงเป็นจิ้งหรีดเหมือนเดิม มันก็อยู่ที่เกมแล้วก็การทันกับโลก
ค่ะ
นะครับและที่สำคัญก็คืออาเซียนทุกวันนี้เนี่ยยังเป็นศิลปินเดี่ยวอยู่
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับและผมให้โจทย์พวกนี้ค่อยมาต่อนะครับว่าหนึ่งเราเอียงหรือเปล่า นะครับเราเลือกฝ่ายหรือยัง นะครับสองหรือว่าเราเป็นกลาง นะครับสาม <laughs> หรือเราเหยียบเรือสองแคมอันนี้อันตราย
ค่ะ
นะครับขาฉีกตายเลยนะครับ <laughs> ตายก่อนที่จะได้เลือกข้างนะครับเรามาต่อพรุ่งนี้เช้า
ค่ะอาจารย์พรุ่งนี้ละ ค่ะเรามาต่อกันในวันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ